ในวันนี้เนี่ยผมจะพาไปทำ Door Transition นะครับ หลังจากที่เรานะครับเอา footage แรกนะครับลงมาบนไทม์ไลน์แล้วเนี่ยให้เราหาจังหวะที่ประตูนะครับเริ่มเปิดเห็นด้านในนะครับ แล้วก็ทำการ mark ไว้ก่อนนะครับ ให้เราใช้นะครับตัว Free Door Bizer นะครับในการ mark ตัวสิ่งที่อยู่ด้านในของประตูนะครับ แล้วเราก็ทำการ mark ทีละเฟรมเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยให้เรากดตัว invert ด้วยนะครับ จะทำให้เราเนี่ยได้ฟุตที่เปิดประตูไปแล้วเห็นตัว background เนี่ยเป็นสีดำๆ แล้วเราก็เอา footage ตัวที่2นะครับสอดเข้ามาบนไทม์ไลน์ล่างนะครับ อาจจะเป็น track ที่1นะครับ